สวัสดีนะครับ
เขาถอนมาแล้ว
อ้าว
อืมมันมันเมียถอนเด้
เดี๋ยวรอบเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเอาไอ้ไอ้สเปรย์โกกมาล้างสระได้เลย
ล้างใช้ได้เลย
เออไม่มีงอก
ไม่มีงอก
ลุงลุงเปลี่ยนทรงใหม่
อยู่ใกล้ๆร้าน
ลุงเปลี่ยนทรงใหม่บอก
ฉีดเอาเลยชาชาชาวสีอะไรใช่ครับได้เปลี่ยน
ตรงเนี้ยตรงรู้ไหม
ทรงอะไรป้า
วิ่งหน้าตั้งก็ยังรักเธอ
อ้าวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยดูหน้าดูหน้า
เออนี่นะครับนี่นะครับ เป็นบรรยากาศ
ดูหน้าดูหน้า
ลุงบอกว่าว่าจะอ้าปากพูดป้านพูดจริงนี่หว่า
เอ้ย
วิ่งหน้าตั้งก็ยังรักเธอ
เฮ้ย
ตอนนี้เรากำลังเรากำลังอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มนรักหน้าหน้าสวนผัก
ฮะมนต์รักอะไรนะครับ
มนรักหน้าสวนผัก
มนต์รักหน้าสวนผักอื้อหือ
เมื่อไหร่จะลงมือทำตั้งทีนี่นี่
ไอตอนแรกนะเขาทำกันอยู่
หน้าเหี่ยว
ตอนแรก
นึกว่าลุงเริ่มเหี่ยวเล่าเหี่ยวเล่านะเมื่อไหร่จะหยับด้ามเหนียมด้ามแค่นี้
เสร็จแล้วครับลุง
เพราะว่าเมียทำเสร็จแล้ว
ของคุยได้ยัง
ไม่จริงๆทำกลางคืนมันก็ดีนะ เพราะว่ามันไม่แดดร้อน
ใครนี่เพื่อน
ก็ถ้าเรายังไม่นอนเนี่ยมันเย็นสบายแล้วก็อาบน้ำแล้วก็นอนเลย
โอ้ยหมดติดเจ้าไม่เออมันนมเนยแน่นอนเมื่อโยปัดเจ้าแต่อาหารนำหนังไม่มีเวลามาทำ
อะไรนะ ไอ้เมทัพพูใช่ไหมเนี่ยน่ะ
ครับ
ของฟ้องโยนน่ะไม่ค่อยทำ
โอ้ยไม่เป็นไร
นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
ของใครมีมีฟางลงแล้วน่ะมีฟางกบแล้ว
พี่แอมครับ
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่ใช่ เตรียมดินเตรียมดินค่ะป้า ยังไม่ได้ทำแปลงค่ะ
บอกว่าเขาทำถูกต้อง
พี่วนาจะทำอะไรจะลงไลฟ์เหรอ
ก็ตอนนี้ก็เป่า
ลงเลยพี่
ใช่ค่ะหนูตักดินก่อนค่ะลุง
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เอาฟางแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยก่อน เตรียมดินก่อน
อะไรวะเนี่ยไปแอบฟังลุงพูดมาเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่ะ FC โบกทำตาม FC หนูไม่หนูไม่ค่อยได้ปลูกผักไม่รู้
ลุงบอกพี่เอกว่าแป๊บๆอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ไม่มี FC บอกตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
ไปแอบฟังตรงไหนวะเนี่ย
ก็ทิ้งไว้ประมาณสักสามวัน หรือไม่ก็อาทิตย์หนึ่งก็ได้ประมาณเป็นอาทิตย์
มันจะ
ใช้ป้าแปลงของเจ้า
นะครับก็นี่นะครับก็มาปรุง
ผู้ตรวจการเนี่ย
นะครับผมก็มาส่งกำลังใจให้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียง
ป้าบอกว่า
ซองก็ไปหอดไซแล้ว
แปลงเอสแอนทำถูกนะคะ
เห็นเอาแปลง
ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
นี่
ป้ากับลุง.